สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ มาดามโรสมาแล้วนะคะ วันนี้จะทานอะไรดีตอนเที่ยง คิดออกแล้ว ขนมจีน น้ำยานะคะ เป็นน้ำยาปลาเห็นไหมคะ น่ากินไหมเพื่อนๆเห็นยัง ขนมจีนน้ำยาปลาให้ดูใกล้ๆ โหน่ากินมากๆเลยค่ะ ร้านเจ้าประจำของมาดามนะคะ เดี๋ยวกินก่อนนะ มีผักเต็มเลยอ่ะ ถ้าใครคิดไม่ออกก็กินขนมจีนน้ำยาปลาเหมือนที่มาดามกินนะคะ น้ำยาแน่นมาก เนื้อปลาแน่นมากเลยค่ะ
EFM 94 อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว หายใจไม่ทั่วท้อง ไม่ได้มองหน้าเธอ เมื่อไรฉันจะพร้อม
น้ำยาปลากับ
เข้าไปคุยกับเธอ
ผักเยอะๆ อร่อยมาก
กับเธอแค่
เห็นไหม
เพียงเท่า
กินผักเยอะๆด้วยค่ะ
แค่เพียงได้เจอ
กินน้ำยาขนมจีนได้แล้ว แต่ว่ายังกินน้ำยาปลาร้าไม่ได้นะคะ วันนี้มาดามอยู่ร้านทั้งวันค่ะ เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ ร้านนี้เป็นร้านขนมจีนน้ำยา อยู่ตลาดโพธิ์สุวรรณนี่เองค่ะ เขาขายมาเป็น หลายสิบปีแล้วนะ ร้านเจ้าเนี้ย ขายแต่ขนมจีนน้ำยาอย่างเดียว มีทั้งน้ำยาป่า น้ำยากะทินะคะ ปลา รสชาติใช้ได้ค่ะ ถ้าเราขี้เกียจทำเองเราก็กินร้านนี้แหละ ถูกปากเราดี ผักแน่นๆ แล้วเพื่อนๆกินอะไรกันบ้างคะตอนเที่ยง มื้อเที่ยงวันนี้กินอะไรกันดี โอ้ตายมาก วันนี้ก็มีลูกค้าบ้างนะคะที่มาร้าน มาดามอยู่ร้านถึง3 ทุ่มเลยนะเพื่อนๆ มากันได้นะคะ มานั่งคุยกันได้ค่ะ อร่อยมาก ใครไม่มีของขวัญของฝากยังไม่มีก็ มาเลือกที่ร้านมาดามได้นะ ของเยอะมากเลยค่ะ มีทั้งผ้าไหม ผ้าไทย สกินแคร์ก็มีค่ะ
เริ่มแอบชอบจากพี่ตานะคะ
ครีมกันแดดครีมรักษาฝ้า
ถ้าฟังเนี่ย
แล้วก็มี gift shop นะคะมีตุ๊กตา
แอบ ชอบใครอยู่คงฟังเพลงนี้อินน่าดูเลยนะคะ เริ่มต้น playlist ด้วยเพลงวานิลาค่ะจากไลล่าเปลี่ยนที่นอนเป็นแฟนได้ไหมนะคะจากซิซี่
มีของต่างๆที่จับของขวัญปีใหม่ก็มีนะ แล้วก็มาดามห่อของขวัญให้ด้วยนะคะ
featuring กับลานนท์ค่ะ
รับห่อของขวัญด้วยนะ คะ
How to Love นะคะจาก Girly featuring กับ
ถ้ามาดามไม่อยู่ก็จะมี
Mr. Grey ค่ะ Is This Love นะคะจาก Better Better
น้องๆอยู่ค่ะมีน้องรับ ของขวัญให้ค่ะ